สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Trick or Creep รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องเล่าน่ากลัว เรื่องแปลกๆที่น่าสนใจ จนต้องนำกลับมาเล่าใหม่อีกครั้งครับ รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เข้าเรื่องต่อไปเนี่ย เรื่องที่เราจะมาเล่านะเว้ยธันวา มันจะเป็นเรื่อง
อืมอืมอืม
สิ่งที่มองไม่เห็นบ้างดีกว่า
โอ้ย
ตัดอารมณ์เข้ามานิดนึง
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันมีการกล่าวขานกันเยอะมาก กล่าวขานทั้งในหลายๆรูปแบบไป แต่จะเป็นเนื้อเรื่องที่คล้ายๆกัน
อืม
คือวันหนึ่งเนี่ย มีเด็กสาวคนหนึ่ง
อืม
ตั้งชื่อว่าน้องฉีแล้วกัน
น้องฉี
จะได้เห็นชัดๆ คือน้องฉีเนี่ยเขาไปที่ร้านขายของร้านหนึ่งเว้ย แล้วเขาไปพบกับตุ๊กตา ที่เขาเห็นเนี่ย ลักษณะเป็นตุ๊กตาจีน หน้าตาแบบจีนๆอ่ะ ใส่ชุดจีนอะไรเงี้ย
อืมอืม หน้าหมวยหมวยอะนะ
แล้วก็รู้สึกว่าหุ้ยทำไมตุ๊กตาเนี่ยช่างน่ารักขนาดนี้
อืม
รู้สึกอยากได้กลับบ้านจังเลย ก็เลยหยิบตุ๊กตาตัวเนี้ย
อืม
ให้แม่ ซื้อกลับบ้านนะ คุณแม่ก็
อืม
โอเค งั้นซื้อให้แล้วกันเป็นของขวัญ พอน้องฉีเอากลับมาเล่นที่บ้านของเขาเนี่ย
อืมอืม
เล่นทุกวันเลย และเวลาเล่นเสร็จเนี่ย คุณแม่ของเขาเนี่ยจะเอาตุ๊กตาตัวเนี้ยไปเก็บไว้ที่ห้องใต้ดินเว้ย ไว้ข้างล่างอ่ะง่ายๆไม่ได้ห้องใต้ดินแล้วกัน
อืมเป็นห้องเก็บของอะเหรอ
ไว้ห้องเก็บของข้างล่าง
อืมอืมอืม
ส่วนห้องนอนของคุณแม่และคุณพ่อแล้วก็ตัวน้องเนี่ยจะอยู่ชั้น 2ของบ้าน
อืม อืม
คือจะให้เห็นภาพบ้านก่อนนะ ว่าบ้านจะเป็นบ้าน2ชั้น
อืมอืม
ขึ้นไปชั้น2เนี่ยก็จะมีบันได
อืม
ขึ้นไปประมาณ10ขั้นไม่สูงมากอ่ะ
อืมอ่าครับ
เรื่องเนี่ยมันเกิดในคืนคืนหนึ่งเว้ย
อืม
เมื่อน้องฉีเนี่ยเขาหลับอยู่ในห้อง เล่นอะไรเสร็จเอาตุ๊กตาไปเก็บแล้วก็ขึ้นนอนปกติคุณแม่ก็พาเขานอนเนาะ น้องเนี่ยกำลังนอนหลับๆตื่นๆเลยเว้ย ก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงมาจากข้างล่างเว้ย ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาจีน อิ่มแล้ว นี่คือเสียงที่เขาได้ยินมานะ
ได้ยินเป็นประโยคอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เป็นแบบเสียงมาจากลมๆอ่ะ ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาจีน ก้าวขั้นที่1 ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาจีน ก้าวขั้นที่2ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาจีนก้าวขั้นที่3
โอ้ยขนลุก
พอน้องเขารู้สึกได้ยินมันเป็นเสียงเบาๆจากลมเว้ย ก็รีบวิ่งไปหาพ่อแม่เลย
อืมอืม
เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงจากชั้นล่างอ่ะ พ่อแม่ก็คิดไปเองอ่ะลูก
อืมอืม
ให้ไปนอนด้วยไหม คุณน้องฉีนะก็ไม่เป็นไรหรอกหนูอาจจะคิดมากไปเอง ก็เลยรีบเดินกลับไปที่ห้องนอน ต่อ
อืมอืมอืม
แป๊บ คุณน้องเนี่ย พอกลับไปนอนที่ห้องเลย กำลังหลับตาแล้วกำลังหลับตา ได้ยินเสียงตามลมมาอีกแล้ว
เออ
ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาจีน ขั้นที่4ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาจีน ขั้นที่5
เออ
ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกบันไดมันมี10ขั้นก่อนจะถึงชั้น 2
เออเออ เฮ้ยขนลุกเลยนะ
พอถึงขั้นที่5แล้ว น้องเนี่ยก็ตกใจอีกทีนึงก็เลยวิ่งไปหาคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มฉุนแล้ว แบบหยุดหยุดทำอย่างนี้ได้ไหม
อืมอืม
คือพรุ่งนี้พ่อแม่มีงานเช้านะลูก
อืมอืม
กลับไปนอนได้แล้ว น้องก็ถูกดุเนาะก็รีบกลับไปนอนที่ห้อง เสียงก็กลับมาอีกแล้ว
อืม
ตุ๊กตาจีน ตุ๊กตาจีน ขั้นที่6
อืม
ขั้นที่7ขั้นที่8ขั้นที่9ฉันอยู่ข้างบนแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็เงียบ
เออ
น้องก็รู้สึกแบบ กลัวแล้วอะ ก็รีบห่มผ้าเลยเว้ย
อืม
ก็ยังมีเสียงไล่มาอีก
อืม
ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาจีน ฉันอยู่ที่โถงทางเดิน เสียงมันก็ใกล้เข้ามาเว้ย แต๊ก แต๊ก แต๊ก
อืมอืม
เป็นเสียงเท้า เล็กๆเบาๆ
อืม
ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาจีน เป็นเสียงอยู่หน้าห้องเว้ยตอนเนี้ย
อืมอืม
แล้วก็ได้ยินเสียงประตูเปิดแง้มเบาๆแอ๊ะ ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาจีน ฉันอยู่ในห้องของเธอแล้ว
อืมอืม
น้องเขาก็รีบห่มผ้าแบบตัวสั่นและกลัวมากตอนเนี้ย
เออ
พอสักพักหนึ่งเนี่ย เขารู้สึกว่ามันมีเหมือนเท้าเล็กๆอะเดินเข้ามาบนเตียง แตกแตกแตก
อืม
พร้อมกับเสียงที่ว่า ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาจีน อยู่บนเตียงของเธอแล้วนะ แล้วพร้อมกับ ดึงผ้าห่มไปฟาด
เฮ้ย
เห็นเป็นตุ๊กตาตัวนั้นอะ
เออ
ถือมีดอยู่เว้ย ปั๊บแล้วน้องก็กรี๊ดอ้า คราวเนี้ยพ่อแม่
อืม
ก็วิ่งเข้ามาที่ห้องเว้ยอันนี้คือที่พ่อแม่บอกนะ
อืม ครับ
เห็นภาพว่า
อืม
เป็นตุ๊กตานอนทับมีดแล้วก็ทับน้องคนนั้นอยู่ ก็คือแทงเข้าไป
อ๋อ
แต่เหมือนตุ๊กตาไม่ได้มีชีวิตนะ
เออเออเออ
แล้วก็มีเลือดเต็มไปหมดเลย
อืม
เรื่องก็มีประมาณนี้ครับ
น่ากลัว เออขนลุกเลยนะฟังเรื่องเนี้ย
จริงๆมันมีอีกเวอร์ชั่นอื่นอีก แต่เวอร์ชันนี้รู้สึกว่ามันมีการขยี้ที่น่ากลัว
โอ้โห มันลุ้นลุ้นตามเลยอะน่ากลัวมาก
ดี อืม
น่ากลัวน่ากลัว
ไอเราอ่านก็ตกใจอยู่อะ
อืม
มันจะมีคำมาคำหนึ่งเลยแบบ I got you
อืม
อืม
เดี๋ยวผมจะขอเล่าเรื่องเป็นตำนานน่ะเรียกว่าขอเรียกว่าเป็นตำนานเลยดีกว่า
อืม
เออเรื่องนี้ผมไปอ่านในหนังสือเจอบ้างเจอในแบบฟังมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเรื่องเนี้ย
ครับ
เป็นเรื่องของ นักเรียนแลกเปลี่ยนท่านหนึ่ง นะ
อืม
นักเรียนแลกเปลี่ยนชาวญี่ปุ่น
อืม
อืม ก็คือได้รับโอกาสเนี่ยที่จะไป เหมือนกับไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศจีน พอเรื่องราวที่แบบก็คือเพื่อนๆเริ่มรู้แล้วว่าเออได้ไปฝึกงานที่ประเทศจีนเนี่ย เพื่อนๆก็เลยแบบเหมือนกับแซวๆกันว่าเฮ้ยไปที่เมืองจีนเนี่ยระวังเจอเรื่องแปลกๆนะอะไรอย่างเงี้ย กินของแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออก็แซวๆกันเนี่ยตามภาษาคนญี่ปุ่นน่ะ
อืม อืมแบบที่เราเคยเห็นจีนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
เออวัฒนธรรมอาจจะมี shock culture
เอออะไรอย่างนั้นน่ะ พอเวลาดำเนินไปปุ๊บผ่านไป
ครับ อืม
ได้ใช้ชีวิตที่จีนสักพักหนึ่งแหละ
อืม
ก็เหมือนกับว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่แลกเปลี่ยนด้วยกันเนี่ย เรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดที่จีนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวฉันอาจจะพานายไป
อืม
ดูอะไรแปลกๆเออเดี๋ยววันนี้ไปด้วยกันไหมอะไรเงี้ย
อืม
ไอคนนี้ก็โอเคเดี๋ยวไปด้วยรุ่นพี่ท่านเนี้ยก็เหมือนพาไปในแบบเหมือนกับว่าเป็นที่ชนบทนะ
อืม
เหมือนแบบ เข้าไปในพงหญ้าเข้าไปในป่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือรุ่นพี่คนเนี้ยเขาก็นำทางไปเลยใช่ไหมเดินตามไปเลย ปรากฏว่า
อืม
ไปหยุดสถานที่สถานที่หนึ่ง เหมือนเป็นซุ้มเป็นเต็นท์กลางไว้แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นร้านเหล้าอ่ะอาหาร
อืม อืมมาร้านยาดองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นร้านยาดองแต่แบบแต่มีกำแพงมีอะไรนะเหมือนเป็นแบบกระต๊อบอ่ะเออ
อืมอืมอืมคิดภาพออกเลย
อืมเหมือนจะเป็นสถานที่ที่เพิ่งสร้างมาเพื่อเป็นที่ชั่วคราวอะไรเงี้ย
อืม
รุ่นพี่คนเนี้ย ก็เลยชวนแบบเฮ้ย เข้ามาสิมากับฉันอะไรเงี้ยเอาเข้าไปปุ๊บ ข้างในก็จะเป็นไฟสลัวๆมืดๆมีเสียงเป็นคนจีนคุยกันจ้อแจจ้อแจอะไรอย่างเงี้ยแต่บรรยากาศภายในร้านเนี่ยค่อนข้างมืดอย่างที่บอกไป
อืม
เด็กเสิร์ฟก็เอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติ จนเหมือนกับว่ามีพิธีกรเป็นดีเจของร้านอะ ประกาศประมาณว่าณเวลาต่อไปนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอ
อืม
สิ่งที่ทุกท่านน่าจะยังไม่เคยเห็น
อืม
และ ทุกท่านมาที่แห่งนี้ก็เพื่อจะอยากจะเห็นสิ่งนี้
อืม
นั่นก็คือตุ๊กตาดารุมะ
เฮ้ย
เด็กเสิร์ฟก็ค่อยๆเข็นรถเข็นคันหนึ่งออกมา
อือๆ
มาจอดที่กลางร้านเลยทุกคนสายตานี่มองเขม็งมาที่รถเข็นอันนี้
อืม
จากนั้นพนักงานเสิร์ฟท่านหนึ่งก็กระชากผ้าที่คลุมสิ่งนี้อยู่
อืม
พึบออกมา ไอ้นักเรียนแลกเปลี่ยนท่านเนี่ย ก็มองมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย ปรากฏว่า เป็นร่างร่างหนึ่งของผู้หญิง
อืม
ที่ไม่มีแขนทั้งสองข้าง
โอ้โฮ
และก็ไม่มีขาทั้งสองข้าง
อื้อฮือ
มีแค่ลำตัวกับหัว ที่ถูกโซ่ล่ามเอาไว้
โอ้โฮแรงมาก
ภาพตรงข้างหน้าเนี่ยคือทำให้นักเรียนท่านเนี่ยถึงกับ ตะลึงอ่ะช็อกอ่ะ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นออกมา
อืม
บอกว่า
อืม
ช่วยด้วยปล่อยฉันออกไป
อืม
พอเห็นภาพตรงหน้าเนี่ยคือช็อกอ่ะคนในร้านก็ตบมือแบบเสียงร้องเฮฮากันอ่ะ เออแต่เป็นภาษาจีนเนี่ยแบบ ว้าวอะไรเงี้ยเออ
อืม
แต่รุ่นพี่ที่พามาเนี่ยเริ่มเห็นว่าเออเฮ้ย ไอ้รุ่นน้องมันเริ่มแบบ ตกใจมากก็เลยแบบพากลับมา กลับที่พัก
อืม
พอรุ่งเช้าก็เลยคุยเรื่องนี้กันว่าเอ้ย
อืม
เมื่อวานมันไอสิ่งที่ผมเห็นมันคืออะไร ไอ้รุ่นพี่คนนี้ก็เหมือนกับประมาณว่าแบบว่ามันเป็นตุ๊กตาดารุมะ ซึ่ง ไอ้ร้านแห่งเนี้ยมันถูกตระเวน ไปเปิดตามที่ต่างๆแล้วก็เปิดแล้วก็ปิดอะเป็นร้านเล่ไปเรื่อยอะ
อืมๆ
ใช่เหมือนแบบโชว์งานวัดอะไรอย่างเงี้ย
อือๆๆ
เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้อาจารย์
มันกระเทือนใจโคตรอันเนี้ย ด้วยความที่เราแบบอินกับ ภาพของญี่ปุ่นมากอะ
อืม
โอ้โฮใจเสียเลย
แต่มันเป็นเรื่องที่เป็นตำนานนะ
อืม
เออแต่ผมก็เคยไปหาข้อมูลมา ผ่านๆเหมือนกัน
อืม
มันก็มีเหมือนกับว่าเป็นมูลความจริงบางอย่างนะที่มีถูกบันทึกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่ก็หวังว่าอย่าให้มันเป็นเรื่องจริงเลยแล้วกัน โอเค
อืม หวังว่าเป็นอย่างนั้นดีกว่าโอ้โฮใจเสียโคตรอันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เราจะหาคอนเทนต์ดีๆหาเรื่องเล่าน่ากลัวน่ากลัวมาให้ฟังอีกใน topic ต่อๆไปเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ